แต่ฉันคิดว่าเธอปนกับคนนี้มากกว่า
มันหลุดต้องเอามันกลับมาด้วยนะไอเนี่ย
ถึง10
นั่นขบวน
เดินมานั่งอีก
พูด
เดินอย่าวิ่ง เดินให้ทันเพื่อนก้าว
แม่สวัสดีค่ะ
อุ้ยกระเป๋า ไปจัด
อ่ะเดิน
หนูเดินดูแถวด้วยนะ
เฮ้ยบีนี่พี่แอน
ไม่สบาย
ไม่สบาย
แนท
ขณะนี้นะคะขบวนนักกีฬานักกีฬานะคะ สู่ ที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหอลังการมากสีเขียวค่ะคุณครูนายคะใช่แล้วค่ะ
น้อยน่ากลัวทีเดียวนะคะป้ายมาแล้วนะคะก็คือโรงเรียนสังขวิทยาคม ค่ะเดี๋ยวเรามาพบนี้นะคะ คนแรกเลยนะคะ วันนาอูปถัมภ์นะคะโอ้โหตามด้วยกองดุริยางค์โรงเรียนสังขวิทยาคมนะคะผู้อำนวยการฝึกซ้อมก็คือนายสุเมธศักดิ์ทองอุ้มผู้อำนวยการโรงเรียนสังขวิทยาคมนะคะ
คุณครูผู้ฝึกสอน5/1คำขวัญประจำสีชมพูก็คือ นักกีฬาคอนเซ็ปต์ภายใต้ ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยห่างไกลยาเสพติดคณะคุณครูและบุคลากร นางชลีพันธ์ลดาหอประธานสี นางกัลยาสวัสดิ์
โอ้โหซาไกอยู่ไหนคะขอเสียงหน่อยค่ะซาไกค่ะ โอ้โห ทีมงานสีส้มดูแล้วนะคะ perfect มากนะคะเสื้อสีนะคะออกเลยนะคะส่วนตัวค่ะ
เป็นขบวนพาเหรดที่น่าประทับใจยิ่งนักนะคะไม่ว่าจะเป็ สีชมพูนะคะตามด้วยสีส้มและตามมาติดๆค่ะนางฟ้าของเรานะคะ นางฟ้าของเรานะคะจากชั้นอนุบาลแน่ๆเลยนะคะสีฟ้านะคะกีฬาสี 2025 นั่นเองในครั้งนี้เป็นสีที่ให้ความสดใส นะคะสดชื่นนะคะดรัมเมเยอร์ตัวน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ ประธานสีนะคะก็คือคุณครูกฤษพรเจริญนะคะเด็กชายวุฒิกรโฉมศรีชั้นป .6/5 ดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง เด็กหญิงพรพัฒสอนรามพัฒน์น้องออก ไม้สามนะคะเด็กหญิงบัวไพโรจน์น้องนิชาและเด็กหญิงของตนเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามมาติดๆอีกแล้ว
โอ้โห
ละสายตาไม่ได้เลยค่ะสีอะไรคะคุณหน่อย
สี สีอะไรนะ สี กรีน
อ๋อ
โอ
สีกรี้นนะคะสีเขียวสีเขียว
สีเขียว ตามมาด้วยสีเขียวนะคะกรีน โอ้โห เล็กนะคะสมวีรกรสมเจริญนะคะนักเรียนป .4/5 นะคะผู้ถือป้ายและก็ผู้ถือธงนะคะเด็กชายรัตนพลดีสม น่ารักสุดๆเลยนะ
สวยมากนะคะ เครื่องขบวนพาเหรดที่แต่งกายนะคะไม่ว่าจะเป็นคือคุณครูสุพินเสนาพรหมค่ะ รองประธานนะคะก็คือ